อันนี้อ้อมแจ้งก่อนนะคะ Honda City คันนี้เป็นปี 11 นะ คุณลูกค้าเป็นปี 11 ราคาที่ 289,000 บาทค่ะ
9,000 บาท
คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 5,800 เท่านั้นเองนะ
ครับผม
อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตี
สวัสดีครับน้องอ้อม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับพี่ตีแล้วก็อ้อมนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะเช่นเคยนะ
ครับผม
อ้อมกับพี่ตีนะคะ เอารถมานำเสนอ 2 คัน เป็น 2 แบรนด์นะคะที่
เป็นรถไซส์เล็ก
ใช่ เป็นรถไซส์เล็กนะคะ อ้อมขอคันนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ เป็น Honda City นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินเนาะอ่ะพี่ตีเล่าสเปครถเลยค่ะว่าเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับผม อันนี้ก็เป็นรถHonda City เป็นไซส์เล็กของทาง Honda นะครับ
ครับ
มีการแต่งสเกิร์ตรอบคันแล้ว
โอเค
ตาไฟยังใสอยู่นะครับ กระจังหน้าก็ยังใสอยู่โลโก้ Honda ชัดเจน แล้วก็มาพร้อมกับเครื่อง 1.5 แล้วก็คันนี้จะเป็น
ครับผม
2 ระบบนะครับ จะมี
ครับ
การติดตั้งแก๊ส LPG ไปด้วย
อันนี้อ้อมแจ้งก่อนนะคะ Honda City คันนี้เป็นปี 11 นะ คุณลูกค้าเป็นปี 11 ราคาที่ 289,000 บาทค่ะ
9,000 บาท
คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 5,800 เท่านั้นเองนะ
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันดีกว่านะคะ คันนี้โอ้โห เป็นสเกิร์ตรอบคันเลยทีเดียวนะ แต่งสวยมาแล้วนะจ๊ะ
ครับผม สเกิร์ตรอบคันแล้วก็แม็กเดิมจากโรงงาน
ค่ะ
ยางก็ใช้ได้ยาวๆครับ ยี่ห้อ Honda ชัดเจน มาดูแก้มซ้าย
สำหรับคันนี้
แก้มซ้ายก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับ
พอมาเรื่อยๆ มาดูคิ้วกันศาสตร์ของ Honda City เป็นของจากศูนย์เลยนะจ๊ะอ่ะ
นี่ครับ ตรงรุ่นครับ ตรงรุ่นเป็น All New City
ตรงรุ่น ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมตัดกับตัวสีรถนะ
นี่ครับ คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ 2 จุด
คันนี้นะคะ ติดแก๊ส LPG จากโรงงานนะ
นี่ครับ
ดูด้านในกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง
มาดูภายในด้านหน้าคอนโซลก็จะเป็น สีดำนะครับเนี่ย <coughs> มีแอร์แบ็กตรงนี้ แล้วก็มีตัดกับสีเทา แล้วก็สีเงินตรงคอนโซลกลางนี่ครับ แอร์เป็นระบบ manual ไม่มีเสียใช้ได้ดีทุกอย่าง เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นี่ครับ ขับขี่ในเมืองก็ไม่เมื่อยขานะครับ ประหยัด
อ่าฮะ
แล้วก็เครื่อง 1.5 ก็สามารถเดินทางไกลได้ต่างจังหวัดได้ครับ พวงมาลัยหุ้มด้วยเบาะหนังนี่ครับ พวงมาลัย3ก้าน สัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลาง มาดูด้านเบาะนะเบาะหนัง สีครีม เบาะนี่ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยครับ ใหม่มากคันนี้ แล้วก็มีเครื่องเสียงตรงประตูซ้ายขวาครับลำโพง เดี๋ยวไปดูในด้านของด้านหลัง
เดี๋ยวพามาดูด้านหลังนิดนึงนะคะสำหรับตัว
ครับผม
Honda City คันนี้เนาะเบาะสีเบจนะคะอ่ะพอเข้ามาที่ประตูนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าสีมีตัดเทากับเบจเลย แล้วก็พื้นที่นั่งสบายมาก
กว้าง
กว้างพี่ คือนั่งสบายๆเลยอะคืออ่ะ3คนกำลังดี4คนถ้าตัวประมาณอ้อมก็4คนก็ได้นั่งได้สบายๆเลยนะคะคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปคันนึงเลยดีกว่านะว่าอีกคันนึงโอ้โหคันนี้บอกเลยว่าใหม่ มากๆ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Attrage นะคะ เครื่อง 1.2 ปี 19 ตัว GLX
ครับผมก็จะเป็น
นะคะ ราคาอยู่ที่ 319,000 บาทนะคะใช่ค่ะ
9,000 บาทเท่านั้นเอง
ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 6,200 นะจ๊ะ อ่ะ นี่ดูสภาพกันเลยดีกว่า คันนี้สีดำ อ่ะ สีดำนะคะ
ดำเงาคันนี้ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันด้วยน้องอ้อม
ค่ะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจน มีไฟตัดหมอกด้วย มีไฟ LED ข้างๆตัดโครเมียมนะคะ
นี่ครับ อันนี้เป็นไฟ daylight หรือเปล่าน้องอ้อม
อ๋อ daylight ค่ะพี่ โทษทีค่ะ
อันนี้มี daylight มาให้ด้วยครับล้อเดิมยาง
อ่ะ
ยังมากับล้อเลยครับล้อกระทะเดิมโรงงานแล้วก็ยาง Bridgestone จากศูนย์นี่มาพร้อมไฟเลี้ยวข้างกระจกมองข้างก็สีดำแล้วก็มาตรงที่ตัวมือจับก็เป็นสีดำเหมือนกันมีกันสาดมาให้เดี๋ยวมาดูด้านหลังก็จะเป็นไฟสองด้านใหม่มากไฟใส่กิ๊กเลยครับไฟแล้วก็มีโลโก้ สัญลักษณ์ของ Mitsubishi อยู่ตรงกลางนี่ครับเป็นข้าวหลามตัดเรียงกัน3อันเดี๋ยวมาดู ฝากระโปรงท้ายโอ้โหกว้างมาก
อ่ะ ภายในนะคะ
กว้างแล้วก็สะอาดใหม่มากอุปกรณ์ครบทุกอย่างอันนี้มีไฟเบรกมาให้ตรงนี้ด้วยครับก็รวมกันแล้วเป็น3จุดไฟเบรกนี่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูด้านในตัวรถนะครับเปิดประตูมาเราก็จะมาเจอกับตกแต่งเป็นพลาสติกไฟเบอร์เงาเคลือบเงาเนี่ยตกแต่งตรงนี้ครับ ตรงมือจับเปิดปิดประตูจากด้านใน แล้วก็มีลำโพงมาให้ซ้ายขวาเหมือนกันระบบแอร์เป็นระบบปรับมือเหมือนเดิมครับ
อ่าฮะ
ครับผม
มีเครื่องเล่น CD MP3 มีหน้าจอสัมผัสด้วยนะคันนี้
มีครบ คันนี้เป็นจอ2ดินแล้วนะครับแล้วก็พวงมาลัยสปอร์ตมากน้องออมดู
ครับผม เป็น multifunction นะคะ
ใช่ครับ
มีโทรเข้าโทรออกได้นะ
นี่ครับ คันนี้พิเศษสุดๆเลยคือเลขไมล์แค่10,000กว่าโลเองครับ 14,000 โลเรียกว่ากลิ่นใหม่ยังจากโรงงานยังติดอยู่เลยครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติเหมือนกันครับนี่ครับเป็นคลัตช์บันไดของมิตซูเบาะ
บอกได้คำเดียวเลยเบาะเป็นไงบ้างพี่เบาะ
เป็นเบาะผ้า
อือฮึค่ะ
นุ่มมากครับเนี่ยเบาะผ้า
เบาะผ้าเนาะพี่เนาะแล้วก็ตัดแดงตรงกลางด้วยใช่ไหมพี่
ครับผม
โอ้โหออกแนวสปอร์ตเลยนะคันนี้
ใช่ครับ ออกแนว สปอร์ตหน่อยนึง
เป็นไงบ้างสำหรับด้านหน้านะ เดี๋ยวลองมาดูด้านหลังดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง ในส่วนของด้านหลังนะคะ โอ้โห สบายมากด้านหลัง เหมือนกันเลยนะคะ ตัว นี่เห็นไหมคะ ดูเบาะ เบาะเป็นเบาะแดง ตัดแดง แดงดำเนี่ย ให้ออกแนวสปอร์ตนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ทั้งพี่ตีแล้วก็อ้อมนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ